คาตาคุริ เป็นตัวที่โกงอยู่นะท่านผู้ชมนะคาตาคุรินี่แต่ว่าชิกิแม่งก็โกงพอๆกันครับ โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยคนดู นี่ มันมีระยะมีระยะ สวยครับโดนบากายเร่ โอ้ยดีนะกดทัน
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
Yo what's up ดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะครับเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยมีเล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC นะผู้ชมวิธีการดาวน์โหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างครับใต้คลิปนะสำหรับใครที่โหลดมาแล้วนะครับก็มาโหลดเล่นกันได้เลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากไปเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องก็อยู่มุมบนซ้ายมือนะกดเข้าไปตรงนี้ได้เลย นะฮะส่วน PVP อยู่ด้านล่างขวามือนะแต่ PVP นี่จะเจอกับผู้เล่นด้วยกันเองผมแนะนำให้ใช้ VPN UU Booster นะท่านผู้ชมนะในการเล่นนะครับ เพราะว่า UU Booster นั้นมันจะทำให้เราไม่แลกไม่หน่วงนะทุกชมเฮ้ยมาดิ ว่ามันเป็นเซิร์ฟจีนไงโอ้เราเอาหนวดขาวมานะโอ้โหเจอกับควีนอีกแล้วควีนภัยพิบัติแห่งโรคระบาด บรากะ ไหวไหมเนี่ยคนดู ตองลองตองลองเดี๋ยว โอ้ยโอ้โหโดนแล้วคนดูนี่แน่เอาสิ นี่โดนโดนสวย ว้าย โอ้ย skill นี้มัน บากาเยโร่ โห skill นี้มัน ไอ skill นี้มันหลุดออกนั่นได้นี่มาคนดู นี่เนี่ยครับสวย สวย บากาเยโร่ สวยครับ ปาก นี่ นี่ ตาย <laughs> บอกแล้วบอกแล้วอย่าไปเจอคนอย่างพี่นะ งั้นจะร่วงเป็นคลี่นะบอกเลย หยอสวย โอ้โหมันลง skill 3คนเลยเหรอวะ โอ้ยนี่เอาเรื่องจัดคนดู เลลี่เลลี่ตอนหนุ่มคนดู ไปได้ยังไงเฮ้ มาดิ แวง นี่ครับสวยเตะสวนเลยดิ อุ้ยโอ้โหกด skill 2ไม่ติดว่ะถ้ากดติดนี่ combo มันได้นะท่านผู้ชมนะ อะไรหรอ อะไรหรอ เฮ้ย เว้ย ทำไม skill ไม่ติดวะคนดูงงนะ นี่เนี่ยครับสวย ฟ้าโอ้โหเรียบร้อย มันเล่นใส่เลลี่โหดจังวะ patch นี้ คนดู What เลลี่โคตรโหดอะ patch นี้คนดูมันปรับใหม่เหรอวะสงสัยต้องเอากลับมาเล่นแล้ว เลลี่เราเนี่ย นี่นะครับสวย ถีบ โดน นี่เลยครับสวย มาดิ นี่อุ้ย แหม ตัวมันค่อนข้างที่จะ อันนี้ยากอยู่นะคนดูนะลีลี่ มันอยู่ที่คนเล่นนั่นแหละจริงๆแล้ว นี่ครับสวย เฮ้ย โดน <laughs> แตก เย้ อย่านะครับพี่ผมบอกเลย นี่ไอตัวตึงมันอยู่นี่ไอตัวไฮไลท์ ไฮไลท์รักเลย สวย แหวง นี่เลยครับสวยโอ้โห เอ้ยมันโดนได้ไงมา skill อย่างนี้ โอ้โหโคตรแรงอ่ะเนี่ยหนวดขาวอ่ะ อีกหนึ่งตัวที่แบบแรงจัดเลยนะคุณดูนะ เฮ้ย ลืมเลยว่ามันมี skill นี้เรียบร้อยเลยกูวันแรก <laughs> แมตช์แรกจัดไปครับประเดิมการแพ้ไปเลยครับบ้ากะ สงสัยต้องเอาเลลี่กลับมาคนดูเลลี่เป็นตัวที่โหดอยู่นะเนี่ย แต่ combo มันช้าน่ะ ลองดูดิลองดูดิเอาเลลี่กลับมาก่อนแต่ผมว่าคาตาคุริแม่ง work สุดแล้ว เอาคาตาดีกว่าว่ะคาตาแบบ skill work skill work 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 เซมินามา work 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 เอ้ยมันรีนี่ไหมอ่ะนี่ว่าคนดู ไปลุยวู้ฮู้ เจอกับคนอีกหรือเปล่า ตรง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  ได้อยู่เซตนี้คนดูเซตหยอดสุดปอซีมอสองห่อใส่ไข่ โดดใส่ก่อนเลยดีครับ โดน ยับยับ เหรอ นี่ พา โอ้โหโคตรตึง เวสแฟกโดนนี่แน่ โดน โดนโดนโอ้ ไม่ได้เสียเลือดเลยคนดู หนวดขาวนี่โหดนะหนวดขาวล่างนี้นะต้องบอกอย่างนี้นะครับ เหรอ เวสแฟกสวยชวงชวง โอ้โหโอ้โอ้โดนอะไรวะ นี่กระแทกหนึ่งที สวยพา เฮ้ย นี่โดน อย่าบากายเร่ เอาดิ พาเข้าไปครับสวยนี่นะ นี่นะ โอ้โหโหดเกิน เป็นตัวที่โหดมากเลยนะสำหรับผมเนี่ยคนดู เฮ้ยแก ปุงชวับชวับโอ้ยลูกน้องตัวเองนี่ว่ามันโก้เฮ้ยพี่ก็ไม่อยากจะกระทืบเองหรอกนะมันโก้ แต่มันเป็นไปไม่ได้ บ้ากะจะจัดการแกตรงนี้เลย ลูกน้องหน่วยที่หนึ่ง สับสับสับ สับ โคตรแรงเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กก็ต้องจัดให้มันสักหน่อย มันโก้ เฮ้ยน้ำตาจะไหล อย่า โหโคตรแรง ตบลูกน้องตัวเองโคตรแมนเนี่ยพี่ ยังโหดโอ้โหได้เล่นแค่ตัวเดียวนะเนี่ยคนดูตึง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  ตึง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  โอ้ยเจอกับชิกิ บ้ากะบรากะบรากะนะ ไอตัวนี้แหละคนดูตัวที่แบบสู้อย่างยาก สวย โอ้ย โอ้ไม่โดนเนี่ย skill เนี่ยคนดู เฮ้ย โอ้โห อ้าวแค่ขี้มูกโชว์ซะด้วย ได้ ต้องเล่นเอาจริงเอาจังซะหน่อยแล้วเจอไอ้นี่ นี่นี่นี่ นี่ โดน ชุดใหญ่ เอาว่ะเอาว่ะ ปั๊บโอ้ย โดนดีดขึ้นอย่างนี้เรียบร้อยเลยกูตาย ได้อยู่ได้อยู่คนดู อุ้ย ตีครับสวย ปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ยปิ้วปิ้วอุ้ย โหคาตาคุริเรา จะจัดการมันได้ไหมวะไอตัวนี้ มันเล่นยากอยู่นะคนดูนะ เฮ้ยนี่แน่โดนปิ้วปิ้วปิ้ว แตก มาเว้ยมาเว้ย ไหว นี่เนี่ยครับ เจอหน้านี้งาไส้อะไรอย่างนั้นเหรอ นี่โดนจับเวียงสวย โดนคาตาคุริตัวโกงนะบอกให้ ปิ้ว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 สวย เออ นี่เนี่ยนี่ยิงสวยโดนครับ รู้จักคาตาคุริน้อยไปแล้วรู้จักคาตาคุริน้อยไปแล้ว สวยหาฟรี skill ก่อน โบงโบงสวย จับครับ เวียง นี่ อะไรอะไร สวย ฮ่าแค่ขี้มุกทำไม นี่นะครับสวยจับเวียงกันเลยโดน แค่ขี้มูกแค่ขี้มูกทำไมแค่ขี้มูกทำไม เล่นพิษคนแล้วรู้จักคาตาคุริไหมน้อง วางเรียบร้อยครับเตะครับสวย โดนปังปัง ปังสวย เฮ้ยโหต่อหน้าต่อตาเลยอุตส่าห์กดฮาคิ เอาเด้เอาเด้ นี่ครับสวยอันนี้ของจริง แตก สับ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 เฮ้อ อย่านั่นน้องอย่านั่นน้อง ปั๊บ นี่เลยเรียบร้อย <laughs> สเต็ปกว่าโทษทีว่าโอ้ทำไมมันเล่นไม่ช่ำเลยอ่ะพี่โหดกว่าเยอะน้องพี่บอกเลย ถ้าเชงคูนี่ไม่เคยแพ้ใครครับบอกเลย ยากยาก ต้องเป็นไอจิกแรงสูงๆถึงจะเอาพี่ลงนะสำหรับการใช้แชงคูสมาสู้กันนะฮะ โอ้พี่นี่ตัวกดตัวตึง เฮ้ย เอาอีกแล้ว มาคนดูโอ้โหเจอกันนามินี่ผมไม่ค่อยชอบเลยนามิตัวนี้ มันน่ารำคาญนะคนดูเนี่ยเห็นไหม skill มันน่ารำคาญจัด นี่แน่ นี่แน่สวย โดนโดน โดนเฮ้ย โอ้โหโดนไฟช็อตเลย เฮ้ย บากะอย่าเลยเฮ้ย เอาดิวะ เฮ้ย What อันนี้เจอกับบอสนะนี่ คนดู นี่แน่โดนโดนโดนเฮ้ย เมาส์ก็เล็กเหลือเกินน่าจะปรับ cursor เมาส์ได้นะ เล็กพูดมองไม่เห็น โดนครับ หมัดนี้แหละโอ้โหไม่โดนได้ไงหมัดนี้ไม่โดนได้ไงหมัดนี้ไม่โดนได้ไง เอาเด้เอาเด้ อย่าดิอย่าดิ คาตาคุริ เป็นตัวที่โกงอยู่นะท่านผู้ชมนะคาตาคุรินี่แต่ว่าชิกิแม่งก็โกงพอๆกันครับ โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยคนดู นี่ มันมีระยะมีระยะ สวยครับโดนบากายเร่ โอ้ยดีนะกดทันเกือบแตก โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path เอาเหลืออีกตัวหนึ่งนี่มา เหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้จัดการ ว้า แตกแล้วเราคนดู ยังเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร จับเลยครับสวย คาตาคุรินี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่โหดนะท่านผู้ชมนะ โป้งโป้งโป้งต้องสลับ skill เอา โป้งโป้งโป้ง1 1 2 1 2อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ปั๊บ เฮ้ย เปิดฮาคิก่อนสวย เฮ้ยโอ้โหโดนระเบิดฮาคิ โดน skill 3ซะหน่อย ตบครับ ตบครับ นี่ ตบครับสวย เวง จับครับเรียบร้อย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะสำหรับใครอยากไปโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอร์ตึง